สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้มีผิดพลาดบางประการนะคะ คือเน็ตแม่น้อยมันหมุนช้ามากเลยค่ะ มันถึงเวลาที่ต้องเติมนะคะแม่น้อยก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปได้นะคะแม่น้อยก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้แม่น้อยก็ได้เติมเน็ตแล้วนะคะแม่น้อยก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะ ที่ท่านให้แม่น้อยได้เติมเน็ต เพื่อที่จะลงคลิปให้กับทุกท่านได้ชมค่ะ วันนี้แม่น้อยก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเด็กๆที่ไปทำหมันมานะคะ ก็จะเป็นน้องบุญมาบุญพาบุญหนานะคะ ซึ่ง แม่น้อยก็ได้ป้อนยานะคะ เช้าแล้วก็เย็นตามที่คุณหมอได้สั่งนะคะ เด็กๆก็มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่าเริงนะคะ ร่าเริงค่ะ ตามที่แม่น้อยดูก็ปกตินะคะ แม่น้อยก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ แล้วก็แม่น้อยมีเรื่องนึงนะคะ ที่จะมาขอความเมตตากับทุกท่านค่ะ ก็คือ จริงๆแม่น้อยก็ไม่อยากเอ่ยนะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็เกรงใจค่ะ แต่ด้วยที่ว่าแม่น้อย ไม่มีทรัพย์พอที่จะพาน้องๆไปทำวัคซีนนะคะ ซึ่งมันเมื่อกี้แม่น้อยก็ได้ทำหมันให้กับเด็กๆบุญมาบุญพาบุญนาไปแล้วนะคะ แม่น้อยก็ไม่อยากรบกวนแล้วก็เกรงใจทุกท่านมากเลยค่ะ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นห่วงเด็กๆมิวน้อยนะคะ ต้องได้ รับวัคซีนเข็มที่สามค่ะ ถ้าไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่สอง เข็มที่สามนะคะ เข็มที่หนึ่งที่สองก็เหมือนจะดูไม่มีความหมายนะคะ ในวันนี้แม่น้อยจะพาเด็กๆไปรับวัคซีนในวันที่สิบสี่นี้ค่ะ แม่น้อยก็เลยมาขอความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ ได้โปรดเมตตาเด็กๆสีบุญของแม่น้อยได้ทำวัคซีนด้วยนะคะ ท่านใดจะเมตตาแม่น้อยจะปักหมุดพร้อมเพย์ไว้ให้กับทุกท่านนะคะ แม่น้อยก็ไม่ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้านะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รักและเอ็นดูเมตตาเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ แม่น้อย ก็จะได้พาเด็กๆไปรับวัคซีนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ก็เอาเด็กๆน่ารักน่ารักมาฝากทุกท่านนะคะ หลังจากที่ ทำความสะอาดทรายแมวเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำให้อาหารเด็กๆเด็กๆก็กินแล้วก็แต่งตัวเล่นกันนะคะ วันนี้แม่น้อยก็ ทำธุระกับเด็กๆเสร็จก็เอาผ้านะคะไปซักนะคะ นี่ค่ะเด็กๆบุญมาบุญพาบุญหนานะคะ ก็นี่นะคะกระโดดโลดเต้นนะคะ เขาก็ป้อนยาง่ายมากนะคะ ป้อนยาง่ายมากก็น่าจะหายเร็วอยู่นะคะ แผลนะคะ เพราะว่าเขาไม่เลียไม่แทะนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตอนเย็นก็จะได้ป้อนยาอีกค่ะ แม่น้อยก็ฝากทุกท่านเมตตาเด็กๆด้วยนะคะ เรื่องวัคซีนค่ะ วัคซีนหมิวน้อยสีบุญของแม่น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่น้อยก็ กราบขอบพระคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ